ครับผมก็ขายรถมานี่มันก็10 กว่าปี ผมก็มีทายาทมีลูกชาย ก็ต่อไปผมจะต้องมาสอนลูกชายในการขายรถแล้ว ผมต่อไปอาจจะไม่ได้มาอยู่หน้ากล้องเองนะไม่ได้มาหารถเอง ผมอาจจะเกษียณแล้วก็ไปหาใช้ชีวิตแล้ว อ่ะวันนี้มาเปิดตัวลูกชายผมดีกว่าที่เขาจะมาเป็นสืบทอดทายาทเต็นท์มังกรคนต่อไปมาลูกชาย โอ้ยลูกนี่ลูกชายคนเล็กของผม
ครับ
ชื่ออะไรครับ บอกเร็ว
ชื่อไอเฟลครับ
ชื่อไอเฟลเป็นลูกชายผมนะเอาลองหัดขายรถดิคันนี้ เท่าไหร่รุ่นอะไร
อันนี้รุ่น อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
โอ้โหอีซูซู
อีซูซุ
ดีแม็ก
ดีแม็ก
ตัวนี้เป็นรถเคอรี่
รถเคอรี่
ลองดูลองช่วงล่างดิว่าสภาพมันดีไหม นี่บอกลูกค้ามาหน่อยเร็วสภาพดีไหม
โอ้โห
เห็นไหม
ดีมาก
คล่องแคล่วนะฮะ
ใหม่เลยครับใหม่เลย
ใหม่เลย คันนี้ไม่แท้นะ60,000 กว่าโลขายราคาเท่าไหร่169,000ไม่แท้รับประกันการันตีไม่แท้ไม่60,000 โลเองนะดูตู้สูงๆตู้สวยๆไหนลองดูว่าเปิดฝากระโปรงหน่อยเร็วมาดูว่าเครื่องเป็นไงโอเคไหม
ฝากระโปรง ไอ้เปิด
มันต้องงัดตรงนี้ก่อนเอาจะค่อยเปิดขึ้นนะ หัดไว้ต่อไปแต่ผมจะได้ไม่นั้นแล้วนะผมจะไม่ได้มารีวิวแล้วต้องมาเป็นดูแลกิจการให้ผมแล้วนะ ลูกไอเฟลยกขึ้นสูงๆยกขึ้นสูงๆ
สูงแล้วสั้นขึ้น
โอ้ยงานบนเนาะเพียงว่าเขาถนัดดูช่วงล่างช่วงบนอย่าถาม
ติด ใช่ครับ
<laughs> ช่วงบนได้ยังดูไม่ได้ดูช่วงล่างนี่ดู
นี่
รถเดิมดีไหมดูดิ เห็นไหม คันนี้รถมันไขฝากระโปรงมาแล้วแหละ ไขทำสีหมดแล้วแต่หัวน็อต นะหัวน็อตข้างในนะยังไม่ขันเพราะว่ายังไม่โดนเข้ามาลึก169,000โคตรคุ้มคุ้มไหม
คุ้มครับคุ้มครับ
มาดูอะไรดูอะไรอีกสุดแล้วเราต้องไปดูภายในเปิด
ดูตรง ภายในคนขับครับ
ภายคนขับดูให้หน่อยตู้ยังสวยอยู่เลยนะนี่ นี่ลูกชายผมเลยนะอันนี้เป็นกระจกแบบไหนปีนไหนดูไม้ที่เลขไม้เท่าไหร่ละหมุนตรงนี้เสียบตรงนี้ ไม้ 60,000 กับ
นี่นะครับ
800
ไหน 60,800
เอาสตาร์ทเครื่อง โอเคเครื่องเสียงเครื่องนิ่มนะ
นี่
60,000 กว่าโล ลองเร่งเครื่องหน่อย ไอ้มันคัด เบรก นี่ เสียงเครื่องดี ปั้นไว้เดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เก่งไม่เป็นไรมา
เอามาขึ้นไม่ได้ครับพ่อ
ไม่เอา โอ้ยลูกเอ้ยเอาดูเลยลูกหนักกิโลอยู่ลูก เอาดูเปิดเอ๊ะนี่ดูตู้ยังสวยอยู่เลยเอาลงก่อนเถอะ ดูภายใน ดูนี่ภายในใช้ได้ไหมนี่สำหรับเหมาะกับใคร เหมาะกับพวกเจ้าของกิจการแบบส่งน้ำปลาร้าเหรอส่งน้ำเปล่าลองดูดิข้างในเป็นไงบ้างไปดูข้างใน
โอ้ข้างใน ใหญ่มากครับ
แป๊บเดียวได้ทุนคืนราคาแสนกว่าบาทนี่ขนของไม่กี่รอบขายโคงขายครีมใครที่ขายดีๆมาขนของเอารถพวกนี้ไปขนของนะ <laughs> โอ้สงสาร <laughs> โอ้ย ก็จังที่เบาละกิโลหนักกิโลแล้วไอ้ฟิล
หนัก 30 โลครับ
โอ้โห30 โลครึ่งหนึ่งของผมเลยแล้วมันเป็นไงความหมายคือถ้ามัน30 โลเป็นทางยาวอย่างเงี้ยมันก็อุ้มง่ายแต่30 โลคือจะเป็นก้อนอย่างเขาเรียกว่านะลูกนิมิตนะอุ้มลูกนิมิต30 โลประมาณนี้นะ
ตัน
มันตันเนอะในสีสันที่ว่าใช้ได้เลยนะโอ้โหดูภายในเอี่ยมเลยอ่ะอันนี้คือไม่ได้ปรับสภาพเลยนะขายราคาตัดสภาพนี้169,000นี้โคตรคุ้มตู้ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อใหม่ตู้เท่าไหร่คิดรู้ไหมประมาณ 20,000 กว่าบาทนะนี่ถ้าแค่ตู้สูงๆจริงๆ20,000
20,000
กว่านะแค่ตู้นะโอเคสนใจทักเข้ามาได้ที่ไหน
เต็นท์มังกรครับผม
เนี่ยนะทายาทของผมลูกของผมคนต่อไปโอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ